สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
ครับพาร์ทเนอร์ทั่วโลกครับและ
นะฮะ
FC Lachule ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ชื่อมีแดงนะคะ ชื่อจริงก็สุรัตน์วดีจันเพชร
มองกล้องนี้นะฮะมีแรงมองกล้องนี้เลย
นะคะ แล้วก็มาจากภูเก็ต วันนี้ก็จะมาพูดประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว ซึ่งเป็นผู้นำของครอบครัวด้วย
นี่เป็นใคร
อ่ะ
นี่คือพี่ลบค่ะที่เป็นสามีของมีแดง
ผมถามก่อน พี่ลบนี่เป็นใครที่สามีใช่ไหมเนี่ย
จริงๆแล้วพี่ลบเนี่ยค่ะ ตั้งแต่อยู่กันมา
อืม
30 ปี พี่ลบไม่เคยป่วย พออยู่มาวันหนึ่งอ่ะแกก็บ่นว่าแกปวดท้อง
ครับ
เราก็เข้าใจว่า พี่ลบอ่ะกินอาหารไม่เป็นเวลาแล้วเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เลย พาแกไปหาหมอ หมอก็วิจัยออกมาว่าขอเข้าอุโมงค์
CT สแกน
ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าค่ะ
อืม
เอาตามขั้นตอนของคุณหมอเลยพอเข้าอุโมงค์เสร็จผลออกมาว่า
ครับ
เจอก้อนเนื้อผิดปกติที่ลำไส้ระหว่างลำไส้ใหญ่กับลำไส้เล็ก
ครับ
เขาบอกว่ามันเป็นพวงเหมือนกับเป็นไข่ปลา
อ๋อ อ๋
มันเป็นเนื้อที่
อืม
อ
ผิดปกติ
ครับ
นะคะตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่าเป็น
อืม
เป็นอะไรอ่าฮะ
อะไรค่ะ ทีนี้พอเสร็จแล้วหมอก็บอกว่าต้องตัดชิ้นเนื้อส่งไ
อืม
ไปตรวจ
ปตรวจ
อืม
ครับ
ค่ะ ก็พอส่งไปตรวจก็หมอเขาก็ขอเคสเร็วที่สุดก็1 อาทิตย์ใช่ไหมคะ
อืม
ก็
หนึ่งอาทิตย์นี่เร็วที่สุดแล้วนะ
ใช่ค่ะ1 อาทิตย์เร็วที่สุด
โอ้โห อืมอืม
ก็ส่งกลับมาว่าพี่ลบเป็นมะเร็งแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นมะเร็งชนิดไหนอีกค่ะโค้ช
อื
ส่งชิ้นเนื้ออีกชิ้นหนึ่งกลับไป
ม
อีก 2 อาทิตย์ถึงทราบว่าพี่ลบเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองลิมโฟมาซึ่งเขาเรียกว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองชนิดขั้นรุนแรง
อืม โอ้โห
ค่ะแพทย์ที่เป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้านมะเร็งต่อมน้ำเหลืองโดยตรงนะคะ
ด้านนี้โดยตรงอืมครับผม
อืม
ก็คุยกันเรื่องค่ารักษาอะไรเสร็จ
ครับ
ก็ทำการรักษาโดยการทำคีโม ค่ะก็ทำคีโมทำครั้งแรกอะค่ะพอทำไปได้ครั้งแรกก็พี่ลบก็มีอาการปวดท้องเพราะพอทำเสร็จ
อ๋อ
ปวดท้องรุนแรง
กลับมาค่ะปวดท้องรุนแรงซึ่งเราก็ไม่ทราบว่าคือนั่นอะคืออาการของลำไส้มันทะลุแล้วแต่เราไม่ทราบไงคะ
อืม ลำไส้ทะลุใช่ไหมฮะโอ
คือไปรับคี
ใช่ค่ะ
้
โมครั้งแรกท่านพอรับ
ค่ะ
ครั้งแรก
คีโมครั้งแรกปุ๊บลำไส้ทะลุแต่ละว่าเราไม่รู้
ค่ะ ค่ะเราไม่รู้
อืม
ก็คืออาการที่เห็นก็คือปวดท้อง
มันทะลุแล้ว
ปวดท้องค่ะ
ปวดท้องรุนแรง
อืม
แล้วก็อยู่มาประมาณเกือบ2 อาทิตย์นะคะต้องไปรับเข็มที่2
ไปทำคีโมเข็มที่สอง
ค่ะ
ไปตามขั้นตอนของ
อืม
ค่ะ
แพทย์เนาะ
ครับผม
ตามกระบวนการเขา
ก็ไปทำคีโมเข็มที่2พอทำเข็มที่2เนี่ยค่ะก็คือเกิดแบบเอฟเฟกต์ขั้นรุนแรงหมอก็บอ
ครับ
อ๋อ
กว่า
แบคทีเรียที่ท่านบอกนี่
คืนนี้ ต้องทำการผ่าตัดด่วน
อืม
ต้องทำการผ่าตัดด่วน แล้ว ที่เรากลัวที่สุดก็คือว่าคำพูดของหมอที่บอกว่า 50-50น้ำตามันไหลแบบไม่หยุดอ่ะ
ไปใส่น้ำเลยใช่ไหมมันกระทันหันมากนะ
ใช่
อืม
พี่นะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วเราไม่ได้เตรียมใจไว้ตรงนั้น
อืม อืม
อืม
ในความโชคร้ายของเราอ่ะ
อ๋อ
เรายังโชคดี
อืม
แล้วก็คืนนั้นที่ว่า MJ มาใช่ไหม
มา
อ๋อเอ็ม
ก็เลยค่ะก็
เจซื้อก่อนอยู่แล้วกินหยอดอยู่แล้วใช่ไหม
เอ็ม
ใช่ค่ะ
คือตอนนั้น MJ เนี่ยเป็นสมาชิกแล้วก็กินเอนไซม์เยอะพี่ยัง
อ๋อพี่แดงยังไม่สมาชิกเลยใช่ใช่
ยังค่ะ ยังไม่รู้จักเลยว่าลา
ยังไม่รู้จักเลยว่า
ลาชูเล่
ชูเล่คือ
ลาชูเล่เป็นยังไง
เป็นใครคืออะไรโอ
อะไร
เอนไซม์
เค
ค่ะ
เป็นยังไง
โอเค
ทีนี้ MJ ก็บอกว่า เจ้ เชื่อเขาไหม ในเมื่อมันไม่มีอะไรที่จะรักษาแล้ว
อืม
อืม
เจ้ลองเอาเอนไซม์ตัวเนี้ย ให้พี่ลบกินดูไหมก็พอพี่ลบออกมาก็พี่ลบก็รู้เรื่องแล้วเราก็คุยกับพี่ลบว่าป๊าป๊าเราไม่มีทางรักษานี้แล้วนะเพราะป๊าป๊าทำ
อืม
อืมอืม
คีโมไม่ได้แล้ว
อืมอืมอืม
อืม
เราลองกินอาหารเสริมตัว
โห
ทำไม่
นี้ไหม
ทำคีโมไม่ได้โอ้
ได้แล้วคีโมไม่ได้แล้ว ร่างกายมันรับไม่ไหว
โอ้โอ้
ค่ะ
ไส้เส้ยทะลุหมดแล้ว
โอ้
ค่ะ
โอ้
นะโอเค
ก็บอกว่า
อืม
ป๊าป๊าเราลองกินตัวนี้ดูนะ เขาก็พยักหน้าแต่ตอนจำได้เลยว่า
อืม
เอาให้กินครั้งแรกอะ
อืม
เสร็จแล้ว กลืนไม่ได้
ได้คือไม่ได้กินใหม่ๆจะคือไม่ได้
อืม อืมอืม
ค่ะกลืนไม่ได้เพราะว่าการคีโมอะค่ะเราก็
อืม
มันต้าน
เพิ่งรู้ว่า
มันจะขมปากมากขม
ต้าน
ไม่ใช่ค่ะท่านประธานเหมือนกับว่า
คอ
หลอดอาหาร
อืม
เซลล์ในร่างกายทุกระบบ
มันจะทำผิดเพี้ยนไม่หมด
มันโดนทำลายไปหมด
มันทำลายอ่ะ
ทำลายหมด
แล้วก็กลืน
ว่าคีโมไปทำลายหมด
ไม่ได้
เซลล์ดีๆก็ตายไปด้วย
ใช่ค่ะ
อืม
กลืนไม่ได้ ก็ใช้วิธีแบบแกะแคปซูลนะคะท่าน
อืม
ละลายน้ำ
ประธาน ก็เหมือนที่ท่านประธานแนะนำมาก็โทรหาท่านประธานอีก
อืมละลายน้ำ
ว่าควรจะกินยังไง
ท่านประธานบอกว่า แกะแคปซูลเลยครับพี่แกะแคปซูลเลยก็แกะแคปซูลแล้วก็มีน้ำเนี่ยค่ะ
อืม ละลายน้ำอ่ะฮะ
1 แก้ว นะคะแล้วก็เอาก็คือใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ
อืม
ครับใช่
ตัว
4G
4G
ฮะฮะ
อืม
แล้วก็ ผสม แล้วก็ตักแล้วก็
เออพี่ลบเรา
เอา ใส่ช้อนชานะ
อ่า
ค่ะ
อืม
หยอด
ค่ะหยอดแล้วบอกว่าทีละนิดบอกว่า
ทีละนิดทีละนิดให้กินค่อยกลืน
ค่อยๆกลืนป๊าป๊าค่อยๆกลืนถามแล้วก็ถามว่า ใช้หลอดดูดไหม
อืม
บอกว่าแบบนี้เอาป้อน ท่านประธานหนูป้อนอยู่ประมาณ3วันจาก3วันพี่ลบสามารถที่จะดูดน้ำด้วยตัวเองได้แล้วก็พอหลังจากได้กินเอนไซม์
ทะลุแล้ว
4G โคโลไซด์7 วัน
สามอย่างเลย
อ่า
พี่ลบเดินก็เลยถาม
แฟนฉันหายไปไหนโอ้โอ้
ว่าเอ้าพี่ลบหายไปไหนวะเนี่ย
อืม
แล้วก็เห็นแกเดินออกมาจากห้องน้ำเราก็ตกใจ
ครับ
แล้วว่าเฮ้ยผีหลอกกูเปล่าวะเนี่ย
โอ้พี่หลอกก็
จริงๆนะโค้ชเพราะว่าเราก็คิดอย่างนั้นไงว่า
เพราะคนมันไม่ไหวแล้วรอนอนก็หยอดก็ต้องก็ต้มอ่ะพูดง่าย
พ่อนอนแบบว่า แล้วก็แกเดินออกมาแล้วก็ถามว่าเอ้าป๊าป๊าเข้าห้องน้ำ
เรี่ยวแรงก็ไม่มี
เอ้าไม่เรียกหนูอะ แกบอกว่าก็เห็นหลับไม่อยากจะเรียก
อืม
เขาพูดได้ปกติ
ค่ะพูดได้มีเสียงออกมา
ไม่เหนื่อย
แต่ก่อนไม่มีเสียงเลย
ไม่มีเสียงค่ะ
น่าเนี่ย
แล้วก็ เราก็เฮ้ยเราบอกว่าเราก็เดินไปจะไปช่วยแกบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องป้าเดินได้
อืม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 
แล้วแกก็กลับขึ้นมาก็ลากเสาน้ำเกลือมาเองด้วยนะเพราะ
มาเองด้วย
อืม
กำลังจะถามว่ามีน้ำเกลือด้วย
มีแล้วก็มีลูกบอลห้อยที่ว่าต้องเอาน้ำเหลือง
มีถุง น้ำเหลืองออก
น้ำเหลือง
ออก
เรนออก
ออกข้าง
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
น่าแล้วแกก็ออกมานอนเราก็ นอนมองเราก็เฮ้ย
ตอนนั้นรู้สึกมหัศจรรย์นะ
ใช่มันเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ยมันดีจริงขนาดนี้เลยเหรอวะ
เริ่มเปิดใจแล้ว
เริ่มเปิดใจแล้วก็ พอหลังจากนั้นก็ให้พี่ลบกินทุกวันทุกวันทุกวันจนกระทั่งเพราะว่าหลังจากผ่าตัดก็นอนอยู่โรงพยาบาลอีกประมาณเกือบเดือน
อืมอืม นี่คือภาพนี้ที่หมอบอกว่าไม่เกิน3เดือน
อืม
ใช่
นะครับตั้งแต่59 60 61 62 63นี่4ปีละ
นี่โทษทีนะหัวโกนหมดเลยใช่ไหมเนี่ยไม่
ใช่
ผมไม่มีเลยใช่ไหมคี
ไม่มี
ทำ
โมเนี่ย
เลยค่ะ
คีโมให้ท่าน
ค่ะไม่มี
โอ้ยแห้งเลยหนังติดกระดูกจริง
นะฮะ
ค่ะ
ไม่เกิน6เดือนท่านดูไหมฮะนี่ปี60นะฮะ
รูปนี้คือ หลังจากกินเอนไซม์ได้2 เดือน
2เดือน
2 เดือนแล้วนะ
ค่ะ2 เดือนแล้วก็
ท่านดูหน้าดิ
อืม
เป็นวันปีใหม่
อ่า
เป็นวันปีใหม่แล้วก็ พาพี่ลบ ขับรถเล่น
อ่าฮะ
แล้วก็เนี่ยค่ะแล้วก็พาไปนั่ง
อืม
สามารถไปนั่งร้านกาแฟได้อันนี้คือวันปีใหม่ของปี
ที่แล้ว ปี62
62
อืมนี่มหัศจรรย์มาก
ค่ะเมื่อปีที่แล้วตอนนี้ค่ะเหมือนทุกคนที่รู้จักกับมีอะค่ะที่ถามมีบอกมีจะบอกทุกคนเลยนะคะว่าเอนไซม์ไม่ได้เป็นยาไม่ได้เป็น
เออ อ่าครับ ครับ ครับ
อืม
ยารักษาโรค
ใช่ใช่
อืม
แต่เป็นอาหารเสริมที่เขาไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ
ครับ
ฮะ
ร่างกายของเรา
นะฮะ
แล้วก็ไม่ต้องรอให้ป่วยแล้วค่อยมากินตั้งแต่วันนั้น
ครับเจอกันครับ
กินหลังนั้น
จนวันนี้
ใช่
ที่รู้จัก Lachule มาไม่ได้ใช้ประกันเลยอ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพแล้วอยากปรึกษามีแดงว่า
อืม อ่า ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้มีคนใกล้ตัวเป็นมะเร็งคนใกล้ตัวอยากต้องการคำปรึกษาโทรมาคุยกับมีแดงได้ที่ไหนฮะ
อืม อืม
0949659298 นะคะ
มีเพจไหมเพจ
เพจมีค่ะเพจชื่อว่าเพจมีแดง
อืม
ครีม Lachule by มีแดงค่ะ
ครีมลาชูเล่บายมีแดง
อ๋อ
ค่ะ
สามารถมาพูดคุยปรึกษาปัญหาสุขภาพกับมีแดงได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้ตลอดเวลาเลยยินดีให้คำปรึกษา
เฟซ เฟซบุ๊กล่ะพี่แดงเฟซบุ๊กยัง
Facebook ก็ชื่อมีแดงสุรัตน์วดีจันเพ็ญ
สุรัตน์สุรัตน์วดีจันเพ็ญนะฮะหมีแดง
สุรวดีจันเพ็ญ
ค่ะ